สวัสดีครับผมพี่น้องครับสิมารายงานผลครับเมื่อคืนปล่อยวาวไว้ครับว่าวเวียดนามสองร้อยห้าสิบเส้นครับ ต่อไปผมก็สิเอิ่นว่าวตัวนี้ว่าว่าวเวียดนามเลยครับเพราะว่า เอิ่นว่าว่าว อันนั้นไหมครับ ตรงๆหน่อยไหมตนๆหน่อยไหม YouTube มันแบนครับ มันว่าเป็นคำที่บ่สุภาพก็เลยสิใส่คำว่าว่าวเวียดนามเพราะว่าว่าวตัวนี้มันก็ไปเปิดเบิ่ง YouTube เก่าๆแล้วมันก็เริ่มมาจากของประเทศเวียดนามพุ่นเลยครับเพิ่นเฮ็ดก่อน เฮ็ดมาก่อนหมู่เนาะเฮาก็มาแค่ดัดแปลงมาตามเพิ่น แล้วมาตั้งชื่อเป็นคล้ายๆเป็นว่าวของไทยเฮา ต่อไปก็สิเอิ้นว่าวเวียดนามนะครับ เนาะ ปล่อยไว้เมื่อคืนครับกับน้องผักกาดช่วงประมาณสามทุ่มครับ ผลปรากฏว่า สอดแจ้งจางปางนะครับมื้อนี้ก็วันที่สองมีนาคมนะครับ สอดแจกจางปางครับเบิ้งขังเทิงกันเลยครับเดี๋ยวสิซูมให้เบิ้งเนาะ พูดครับ อยู่ในอีเกงนะครับนั่นอีเกงอีเกงอีเกงติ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 งนั่นครับ เห็นบ่ครับ นี่ ไฟยังแจ้งอยู่เลยครับ แต่บ่แน่ใจว่า วังหันคือแจ้งอยู่ไฟเส้น อาร์ จี บี ไหมครับ เดี๋ยวนี้มันแจ้งบ่ แจ้งแต่ไฟถ่ายจักรยาน ไฟเส้นอาจสิแจ้งหรือบ่แจ้งเนาะนี่ เพราะว่าทาน ว่าสิเอามาแล่นว่ามื้อนั้นบ่ได้แล่นมันก็เปิดร่องโดนเติบเนาะมันก็เลยอาจสิหมดถ่านเนาะครับเนาะ นะครับ ธนูก็ดังเพราะ <laughs> ลมบนหูเสือสิเบาครับ ดังกุ๊กกูกุ๊กกูครับ มื้อคืนลม เบาแหน่แห้งแหน่นะครับ มันบ่แม่นลมหนาว ต้นต้นฤดูกาลนะครับมันเป็นปลายฤดูกาลแล้วมันก็ ประมาณนี้แหละครับแต่ว่าวาวก็สามารถสอดแจ้งได้เนาะ เป็นว่าวเวียดนามโตเก่งเลยครับตัวนี้ น้องผักกาดก็ได้มาถ่ายคลิปแล้วก็เอาคลิปลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันแหละ เดี๋ยวเราสิมาสาวลงกันเลยครับพี่น้องว่าเราสิสามารถ จับว่าวได้บ่นะครับ ก่อนมันสิตกเนาะเราสิสามารถจับเข้าวาวจับซุ่งวาวจับตวงวาวได้บ่เนาะ ก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับแต่ว่าไฟนี่สอดแจ้งเด้อไฟถ่ายจักรยานแต่ว่าไฟเส้นนี่ วางหันคือเห็นแจ้งเลยวางตีหา หรือมันถือแสงแล้วมันสู่แสงบ่ได้ครับมันเลยดับไปนะครับมันแนมบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวไปสาวลงกันเลยครับพี่น้องครับ ไป ครับผมพี่น้องครับพี่น้องไป ไปเอาว่าวกันลงเลยครับพี่น้องครับไปเอาว่าวกันลงเลยเด้อมา ใส่ถุงมือก่อน ว่าวก็ดึงพ่ออยู่โต้ใดนี่แหละครับ แต่ว่า จับได้บ่ครับรุ่นว่าสิจับได้บ่เด้อครับมื้อนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเฮาสิจับได้บ่ จับได้ครับพี่น้องครับ โอ้โหครับ สวยงามมากเลยครับวันนี้ สมบูรณ์แบบมากเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ครับจับได้ครับ ไฟบดับครับ ไฟเส้นไม่ดับ นะครับนี่ ไฟท้ายสองหลอดแจ้งอยู่เลย ดับอันเดียวก็คือไฟท้ายจักรยานข้างบน โอ้เมื่อยครับ โอ้ ถอดถุงมือกันข้างหนึ่งครับ จับได้อย่างสวยงามเลยครับ มันต้องมีทักษะหรือว่ามีประสบการณ์มันถึงจะจับได้นะครับพี่น้อง ถ้าคนบ่เคยสาววาวลงสิบ่ฮู้เลยครับ เมื่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดด้วยครับน้องผักกาดมาเล่นกับผม วางสามทุ่มเมื่อคืนนะครับ โอ้เมื่อย ว่าวเวียดนามตัวเก่งนะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบเซนติเมตร เอาไว้เล่นลมเบาถึงลมปานกลางครับลมแห้งคือสิ สู้บ่ไหวนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าวประเภทนี้เพื่อที่ เอาไว้เล่นไปปลายฤดูกาลเนาะถึงลมมันเริ่มเบาๆ เหมาะกับว่าวประเภทนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ โอ้ ยังเมื่อยเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเอ้ย สอดแจ้งไฟนะครับ ปล่อยวางสามทุ่มประมาณสามทุ่มครับปล่อยเมื่อคืน เนาะนี่ อันนี้ก็แจ้งอยู่อันนี้ก็แจ้งอยู่อันนั้นดับครับ ดับตัวเดียว ครับ โอเคครับ ลาพี่ลาน้องไปเลยครับมือแรงสิแลนวาว ลมเบาเบากว่าเมื่อคืน คงสิเป็นว่าวเวียดนามอีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นสองร้อยยี่สิบเซนนะครับตัวนั้น ตัวเก่งกันครับตัวนั้นขึ้นดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายธกสครับบ๊ายบายธกสครับพี่น้องครับ บ๊ายบายธกสครับบ๊ายบายธกสครับ